สรุปตัวเกม Solo Level กำลังที่จะเปิดกันแบบคร่าวๆกันบ้างนะฮะว่าตัวเกมมีระบบยังไงบ้างและน่าเล่นหรือ เปล่าแต่ก่อนหน้า
I still can't believe
นั้นขอออกตัวก่อนนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยได้ประกาศออกมาแล้ว แล้วก็เป็น gameplay
this happened to me.
ทั้งหมดเป็นเวลาอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบนาทีนะครับ
Portals that
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้
another dimension.
ข้างล่างละกัน หากใครอยากดูแบบเต็มๆก็ไปดูที่ตรงนั้นนะครับ ส่วนในคลิปนี้เราจะมาสรุปแบบคร่าวๆตามที่บอกและ
Beyond these gates are dungeons where evil creatures lurk.
เพิ่มเติมอีกนิด นึง ว่ามัน เป็น beta หรือเปล่า อันนี้คือผมตั้งคำถามไว้นะ แต่จากที่เข้าใจคือใช่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวตัวเกมเนี่ยจะ
The awakened beings who hunt down these creatures are called hunters.
ประกาศเปิดอีกหนึ่งที่ และประเทศไทยเราก็ได้เข้าร่วมในการเข้าเล่นในรอบนี้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับ โดยตัวเกมก็เปิดให้ดาวน์โหลดแล้วสำหรับ iOS Android รอไปก่อนจ้า โอเคมา งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มคุยเลยแล้วกันเนาะอย่างแรกเลยครับ
Of course. Looking forward to it as always.
ระบบ ของตัวเกมมีอะไรบ้าง อย่างแรกอยากให้เพื่อนๆเข้าใจกันก่อนนะครับ โดยตัวเกมเนี่ยหากใครเคยเล่นเกม One Punch Man มาแล้ว มันจะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ซึ่งเราจะต้องอยู่ในหน้าหน้าต่างปกติ จากนั้นก็ไปลง dungeon ซึ่ง dungeon เนี่ยเดี๋ยวมันจะเปิดเรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็น dungeon story เนาะ เล่นครบแล้วก็อาจจะไม่มีอะไรทำละ
Myself a hunter.
หรือว่าจะเป็นในส่วนของแบบจะมีขุด
People call me the
นะเรียกว่าเป็นเหมืองขุดก็ได้ครับ จะมีโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นระยะเวลานะครับ ซึ่งเราก็ไปลงตามเวลาที่ตัวเกมกำหนด เรียกว่าเก็บของแค่นั้นเอง ระบบหลักๆจะมี สอง อย่างเท่านั้นนะครับ คืออยู่ข้างหน้าฟีเจอร์และเข้าเมนูเข้า dungeon จบเท่านี้ อันนี้คือระบบของตัวเกมนะครับ โซนนี้เรียกว่าไม่พลาดกันเลยทีเดียวเนาะ เรื่องของกาชานั่นเองฮะ โดยการสุ่มกาชาที่ผมเข้าใจเนี่ย ตัวเกมจะเอาแบบคร่าวๆเนาะหนึ่ง roll เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ คริสตัลแร่แร่อะไรเงี้ย แล้วแต่คนจะเรียกแล้วกัน ผมขอเรียกเป็นเพชรนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่งงนะฮะ ทุกๆหนึ่ง roll ใช้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เพชร หมายความว่าถ้าสุ่ม สิบ roll จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นั่นเองนะครับ และตัวละครที่อยู่ใน meta อันนี้คือเกมเปิดนะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือเชวจองอินนะครับ แน่นอนก็เป็นเป็นผู้นำนะของทั้งห้าองค์กรนั่นแหละ มันเป็นผู้นำยังไงก็ไม่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่สำหรับกาชานะครับ ในตอนนี้เป็นแบบนี้นะที่เห็นนะ โดยเบื้องต้นเป็นตัวนี้ก่อน ตัวอื่นๆน่าจะเกมทยอยมาอีกเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับผม อาชีพในตัวเกมนะครับ เดี๋ยวเราคุยก่อน เนื่องจากตัวเกมเนี่ยเปิดมาแล้วมีแอด มี heal มี tank มี fighter เป็นประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตอนที่ลงด่านเนี่ยเราสามารถเลือกได้ สี่ ตัวละครลงไปด้วย แต่ที่ผมเข้าใจเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเล่นแค่ตัวละครเดียว ส่วนที่เหลือจะเป็นตัวละคร support ที่ผมเข้าใจนะ เช่นถ้าเอา heal ลงมาด้วยก็สามารถกดปุ๊บและลงมา heal ตามที่เราต้องการได้เลย ตัวเกมจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือลงดันฆ่าบอสฆ่ามอน เพิ่มความเก่งให้กับตนเอง จากนั้นก็เรียกเพื่อนมาช่วย อันนี้คือระบบในการเล่นนะ มีเพียงเท่านี้ของอาชีพเท่านั้นเลยนะครับ หลังจากที่เราเข้าตัวเกมเป็นครั้งแรกอันนี้คือคำแนะนำนะครับ โดยตัวเกมจะเรียกง่ายๆว่าบังคับเล่น โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที แล้วแต่ผู้เล่นจะเล่นได้ไวหรือช้าแค่ไหนนะครับ หลังจากที่ปลดล็อกแล้วเนี่ย เราจะสามารถมีสุ่มกาชาฟรีนู่นนี่นั่นฟรีได้เรื่อยๆ หรือเรียกง่ายๆว่าคล้ายๆเกม One Punch Man นั่นแหละครับ ถ้าใครเคยเล่นแล้วอะนะ เล่นประมาณ สามสิบ นาทีและจะให้เราสุ่ม แต่ในการสุ่มเนี่ยเรียกง่ายๆว่ามันให้โลเราต่ำมากครับ เป็นลักษณะเดียวกันเลยนะ ดังนั้นหมายความว่าสำหรับใครที่อยากรี ไอ ดี ย้ำก่อนอยากรี ไอ ดี เช่นอยากได้เชจองอินในตอนแรกก็คือแบบมันน่าจะยากเหมือนวันพันแมน ดังนั้นหมายความว่าหากใครอยากรี ไอ ดี และไม่ขี้เกียจ เป็นไปได้หาเล่นหลายๆเครื่องนะครับ เล่นหลายๆเครื่องดีกว่านะครับ และเช่น ห้า ไอ ดี ไปเลย ทีเดียว แล้วก็สุ่มทีเดียวปุ๊บ มันอาจจะได้ในพร้อมกันทีเดียวและเล่น ไอ ดี ที่ที่เราได้ จบเพียงแค่นั้น อันนี้คือคำแนะนำที่ให้ได้เนาะ ส่วนถ้าบางคนขี้เกียจก็เป็นหลักการเดียวกับวันพันแมน เช่นเดียวกันนะ ซื้อแม่งเลยจบในวันแรกก็น่าจะไม่เกินสัก สามร้อยถึงห้าร้อย บาท กรณีรีบนะ กรณีรีบ แต่ตัวเกมมันยังไม่ได้ Open Beta ดังนั้นเล่นเท่าที่มีก็ได้นะครับ ซึ่งตัวเกมมันให้เราชิมลางมาก่อน นั่นเองเนาะ จากนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปแล้วกันนะครับว่าตัวเกมน่าเล่นหรือไม่น่าเล่นโดยเบื้องต้นเนี่ยตัวเกมมีวางแผนในการเปิดพัฒนาเนี่ยประมาณ หก เดือนเลย แต่ในแผนหนึ่งในนั้นเนี่ยถ้าผมไม่พลาดหรือถ้าพลาดก็แนะนำเพิ่มเติมได้เนาะ
What's wrong with her?
โหมด พี วี พีไม่มีนะครับ
Why is she shaking so much?
แต่ที่เข้าใจมี Co-op ครับ Co-op ถ้าใครเล่นเกม Final มาแล้วอะครับ
Everyone is
ที่มันเพิ่งเปิดอะเป็นแบบเปิด global แล้วอะครับอ่ะที่มันเราไม่ต้องมุดเล่นแล้วอะมันจะเป็นหลักการเดียวกันครับ ก็คือต้องหาเพื่อนไปลง Co-op ตีบอสครับ
If I don't snap her out of it,
ที่ผมเข้าใจนะ
healer might die.
มีเพียงเท่านั้นเลยครับ พี วี พี ไม่มีนะครับ เอาให้เข้าใจก่อน ดังนั้นเกมนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย
Some prey.
แล้วมันจะต่างกับ One Punch Man ตรงไหน ใช่ครับ นี่คือคำถาม มันจะต่างกันตรงไหน อย่าง One Punch Man เนี่ย ตอนสัปดาห์แรก ผมรู้ ผมรู้อยู่แล้วโดยเบื้องต้นว่าเกมมันน่าจะไปได้แค่นั้นแหละ เพราะว่าไม่เกินสัปดาห์คนน่าจะลง quest content ทุกอย่างผ่านหมดแล้ว หลังจากผ่านก็ไม่มีอะไรทำนะครับ ถ้าเกมไม่มี พี วี พี นี่ยิ่งเน่าเลยนะ หรือบางเกมมีก็จริงแต่ไม่ใช่แบบ real time อ้าวยิ่งหนักเลย
I'm going to take care of it.
ทีนี้ ถ้าเกมมีแล้วไม่ real time ยิ่งหนักมากนะครับ เพราะคนจะลงไปสู้กับ bot หรือ เอ ไอ นั่นเอง พอ เป็นอย่างนั้นก็
What's my next target?
งานงอกสิครับ เท่ากับว่าตอนนี้เรายังตอบไม่ได้โดยเบื้องต้นว่าเกมมันจะอยู่ได้นานไหม อันนี้ผมขอออกตัวก่อนนะ มันจะเหมือนคล้ายๆหลักการเดียวกับ One Punch Man แต่ถ้าหากวันใดวันหนึ่งตัวเกมทำขึ้นมา
Let the hunt begin.
เป็นไม่ได้ว่าคนจะกลับมาเล่นวงเล็บนะครับ ต้องไม่นานมากเกินไป แต่ อยากดูแผนน่ะไม่มี
That's some prey.
แผนไม่มีนะครับ ดังนั้นหมายความว่า คือถ้าคนมองว่าเล่น gameplay แล้วกัน อ่ะ ผมบอกว่าอย่างเงี้ย เหมือนคุณเล่นเกม Resident Evil อะครับ ที่ใช้เวลาแค่ประมาณไม่เกิน สี่ ชั่วโมงในการจบเกม หากอยากเล่นซ้ำก็กลับไปเล่น แต่เพิ่มโหมดไปแบบ hardcore แบบจาก Easy มา Normal Normal ไป Hard Hardcore ก็ว่าไป มันน่าจะเป็นหลักการเดียวกันครับ ไม่ต่างกันเลย คือถ้าใครเล่นเกมนี้อยากแนะนำให้ที่ว่าเล่นคนเดียว เพราะ เพราะว่ามันเล่นกับเพื่อนไม่ได้ครับ จากที่บอกมันแค่ co-op เท่านั้น และอย่างเกม Final ณตอนนี้มีปัญหาคือหาเพื่อนลง co-op ไม่ได้นะครับ เกมเปิดยังไม่ถึง หก เดือนเลยครับ co-op หาเพื่อนไม่ได้แล้วนะ มันจะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ซึ่งส่วนตัวก็มองว่าเออขอให้ตอนเปิดมันมีก็แล้วกัน ส่วนหลายๆคนบอกว่าโอ้โห เกมแนวนี้ทำ พี วี พี ยังไง มันยาก ผมก็จะบอกว่า Devil May Cry อ่ะยังทำได้เลย Combat อะครับ มันยังทำได้เลย เกมนี้มันก็ทำได้ และยิ่งภาพสวยกว่าด้วยนะ และเป็น solo level ด้วยนะ ที่คนติดบอกเลยว่าทำได้ หลายๆคนโอ้ยแม่งทำยาก ผมว่าทำได้ แค่มันจริงๆอ่ะมันทำได้เว้ย แต่ที่เหลือก็ค่อยรู้แล้วกันไม่อยากออกตัวเยอะมากเนาะ แค่หวังว่าให้เกมทำเพราะใจก็อยากเล่นเหมือนกันนะ ที่พูดเนี่ย โอเคก็เป็นประมาณนี้ละกันนะครับ สรุปแบบคร่าวๆถามว่าเกมเปิดเดี๋ยวเล่นไหมเดี๋ยวดูอีกทีนึง เพราะว่าเรารู้โดยเบื้องต้นแล้วว่าเกมเป็นยังไงนั่นเองนะฮะ โอเค หวังว่าพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เกมเปิดก็ใครอยากเล่นก็ไปทดสอบกันได้แล้วกันนะครับ